จินตนาการดูสิ โลกออนไลน์ที่ปลอดภัยขึ้นราวกับดั่งฝัน แต่กลับกลายเป็นความจริงเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล การสู้รบกับแก๊งสแกมเมอร์ที่ลดความเสียหายลงถึง 40% เลยทีเดียว แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะ มาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนที่ทุกคนต้องหันมามองอย่างจริงจัง และอย่าลืมว่าการเมืองไทยในวันนี้ยังมีจุดร้อนที่อาจจุดประกายความเห็นต่างได้มากมายลองอ่านต่อเพื่อค้นหาความจริงกันเถอะ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญผู้แทนเสียงของพรรคเพื่อไทยได้ออกมาเน้นย้ำอย่างหนักแน่นว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้นิ่งเฉยต่อการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสอบนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนมีอำนาจสูงสุดและเป็นผู้แต่งตั้งรัฐมนตรีทุกคนมาเอง ซึ่งล่าสุดมีรัฐมนตรีคนหนึ่งต้องลาออกเพราะเกี่ยวพันกับเรื่องพิษของสแกมเมอร์นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆแล้วมันสะท้อนถึงความรับผิดชอบในการบริหารที่ต้องไม่ละเลยใครเลยสักคนเดียว เราไม่ได้เลือกชะตากรรมใครให้รอดพ้นคำถาม แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าคือพรรคอื่นที่เคยโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกและยังชมเชยว่าเขาทำงานได้สมบูรณ์แบบนั้นต่างหากที่ควรตั้งคำถามว่ามันเหมาะสมกับบทบาทฝ่ายค้านหรือเปล่า นายศึกสิทธิ์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมความมุ่งมั่น เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่าการตรวจสอบทางการเมืองต้องเป็นกลางและรอบด้านไม่ใช่แค่พูดแต่ไม่ทำ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป ขณะที่พรรคเพื่อไทยเคยเป็นรัฐบาลในสมัยนายเศรษฐาทวีสินและนางแพทองธารชินวัตรพวกเขาพยายามแก้ปัญหากลุ่มสแกมเมอร์อย่างหนักหน่วงจนถึงขั้นดำเนินการตัดน้ำตัดไฟในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงแต่การทำงานกลับติดขัดจากกระทรวงมหาดไทยที่ชักช้าซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงนั้นในตอนนั้นก็คือคนเดียวกับที่เป็นนายกในปัจจุบันและยังถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องการล่าช้าและการขัดขวางการแก้ปัญหานี้อยู่เสมอนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้บางคนคิดว่ามีเงื้อมือทางการเมืองซ่อนอยู่แต่เรามาโฟกัสที่ผลงานก่อนดีกว่าเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น นายศึกสิทธิ์อธิบายอย่างละเอียดว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีแผนปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมไซเบอร์แบบเป็นระบบโดยข้อมูลจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DE แสดงให้เห็นชัดเจนว่าตอนที่เพื่อไทยบริหารประเทศความเสียหายจากคอลเซ็นเตอร์ลดลงมากกว่า 40% เลยทีเดียว ซึ่งช่วยป้องกันการสูญเสียทางเศรษฐกิจได้ถึงกว่า 14,500 ล้านบาทต่อปีนอกจากนั้นยังปิดเว็บไซต์ผิดกฎหมายได้มากกว่า 400,000 เว็บไซต์และยังได้รับรางวัล WSIS Prizes 2025 จากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ ITU จากโครงการสร้างศูนย์ปฏิบัติการต่อ ต้านอาชญากรรมออนไลน์สำหรับผู้ที่ยังใหม่กับเรื่องนี้ลองนึกภาพดูว่าการปราบสแกมเมอร์แบบนี้เปรียบเสมือนการทำความสะอาดเมืองจากขยะที่กีดขวางการเดินทางมันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจริงๆแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้นอีกพรรคเพื่อไทยยังได้ผลักดันการปรับปรุงพระราชกำหนดว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 เพื่อเพิ่มความรับผิดชอบให้สถาบันการเงินและบริษัทโทรคมนาคมรวมถึงกำหนดโทษที่หนักขึ้นสำหรับผู้ทำผิดให้มันมีผลจริงมากกว่าแค่กฎหมายบนกระดาษเช่นการเพิ่มบทลงโทษสำหรับการใช้ข้อมูลส่วนตัวในการหลอกลวงซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้คนธรรมดาโดนโกงจากสายตายที่อาจปลอมตัวเป็นญาติหรือเพื่อน อย่างไรก็ตามเมื่อพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลอีกต่อไปกิจกรรมสแกมเมอร์ก็กลับมาระบาดหนักขึ้นอีกครั้งประชาชนจำนวนมากเริ่มได้รับสายโทรหลอกจากกลุ่มมิจฉาชีพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแตกต่างจากหลายประเทศที่ใช้มาตรการเข้มงวดอย่างการยึดทรัพย์สินและดำเนินคดีจริงจังในขณะที่ประเทศไทยยังไม่มีแม้แต่การอายัดสินทรัพย์ของผู้เกี่ยวข้องรายใดเลยจนเกิดความกังวลว่าการล่าช้าและการเพิกเฉยของรัฐบาลปัจจุบันอาจทำให้โลกภายนอกมองว่าประเทศไทยเป็นพันธมิตรกับแก๊งสแกมเมอร์เลยทีเดียวนี่อาจเป็นมุมมองที่ถกเถียงกันได้เพราะบางคนอาจเห็นว่าเป็นแค่เรื่องของประสิทธิภาพการทำงานไม่ใช่เจตนาแต่ก็มีคนคิดว่ามันสะท้อนถึงปัญหาใหญ่กว่าที่การเมืองไทยต้องแก้ไข นายศึกสิทธิ์ย้ำว่าพรรคเพื่อไทยยังคงทำหน้าที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งในและนอกสภาโดยเชิญหน่วยงานเกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลและกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอย่างครบถ้วนถึงเวลานั้นผมหวังว่าจะได้ความร่วมมือจากพรรคประชาชนช่วยกันตรวจสอบรัฐบาลให้เข้มข้นเพื่อให้ประชาชนเห็นชัดว่าใครคือคนทำงานเพื่อประชาชนจริงๆนายศึกสิทธิ์กล่าวด้วยความหวังและความมุ่งมั่น เอาล่ะตอนนี้คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้คุณเห็นด้วยกับการตรวจสอบรัฐบาลแบบไม่ละเว้นใครหรือเปล่าหรือคิดว่าพรรคเพื่อไทยกำลังเล่นการเมืองมากเกินไปบางคนอาจโต้แย้งว่าการลดสแกมเมอร์ในสมัยเพื่อไทยอาจมีปัจจัยอื่นที่ช่วยไม่ใช่แค่รัฐบาลเท่านั้นคุณเห็นมุมนี้ยังไงมาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันเถอะอย่าลืมบอกเหตุผลด้วยเพื่อให้เราได้เรียนรู้จากกันและกัน